เรื่องราวปาฏิหาริย์หลวงปู่หมุน จอมขมังเวทย์แห่งภูตะวัน ณ ป่าลึกแห่งแคว้นอีสาน ดินแดนที่ยังคงไว้ซึ่งมนต์ขลัง และไสยเวทอันน่าอัศจรรย์ ในยุคหนึ่งที่กาลเวลาได้จารึกชื่อของพระสงฆ์ผู้เปี่ยมด้วยพุทธคุณ นามว่าหลวงปู่หมุน เรื่องราวของท่านมิได้เป็นเพียงตำนานแห่งความศักดิ์สิทธิ์ แต่คือมรดกแห่งความเมตตาที่สืบทอดผ่านกาลเวลา วันหนึ่ง ขณะที่หลวงปู่หมุนยังเป็นพระหนุ่ม ได้จาริกธุดงค์เข้าสู่ป่าลึก เพื่อแสวงหาธรรมและฝึกจิตให้ถึงที่สุด ท่านได้พบกับพระภิกษุชราผู้หนึ่ง นั่งภาวนาอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ รัศมีสีทองผ่องอำไพแผ่ซ่านออกมาจากกายของท่าน ผิวพรรณผ่องใสราวกับทิพย์ทหาร หากแต่แลดูเก่าแก่ยิ่งกว่ากาลเวลา โยม เสียงพระภิกษุชราดังขึ้น นุ่มนวลราวเสียงกระซิบของสายลม เหตุใดจึงเข้ามาในป่าอันรกชัฏเช่นนี้ หลวงปู่หมุนพลันรู้สึกถึงพลังอันอบอุ่นที่แผ่มาจากพระภิกษุชรา ท่านประนมมือน้อมกราบด้วยความเคารพ ข้าแต่ท่านอาจารย์ ข้าพระพุทธเจ้ามาเพื่อแสวงหาหนทางแห่งวิมุตติ และฝึกจิตให้หลุดพ้นจากกิเลส พระภิกษุชราแย้มส่วน ความตั้งใจของโยมนั้นดีแล้ว แต่การปฏิบัติธรรมมิได้อยู่ที่การหลีกหนีโลกภายนอก แต่อยู่ที่การเผชิญหน้ากับมันด้วยจิตอันบริสุทธิ์ จากนั้นท่านได้นำหลวงปู่หมุนไปยังซอกหลืบหนึ่งของป่า ที่ซึ่งซ่อนเร้นด้วยพฤกษานานาชนิด พระภิกษุชราได้ชี้ไปที่สมุนไพรต้นหนึ่ง ใบสีเขียวสดใสมีประกายระยิบระยับ ราวกับต้องแสงจันทร์ นี่คือสมุนไพรทิพย์พืชวิเศษที่เทพยดาอารักษ์รักษาไว้ หากนำไปปรุงเป็นยาจะสามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้นานับประการ แม้แต่โรคที่หมอใดก็รักษาไม่หาย หลวงปู่หมุนรับฟังด้วยความเลื่อมใส ท่านได้เรียนรู้วิธีการเก็บเกี่ยวและปรุงยาจากสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์นี้ จากพระภิกษุชราผู้เร้นลับ ยิ่งกว่านั้น ท่านยังได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมอีกหลายแขนง ที่เป็นไปเพื่อการช่วยเหลือผู้คน หลังจากนั้น พระภิกษุชราก็อันตรธานหายไปในพริบตา ราวกับไม่เคยมีตัวตนอยู่เลย เหลือเพียงหลวงปู่หมุนพร้อมกับความรู้และสมุนไพรทิพย์ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างปาฏิหาริย์ เมื่อกลับมายังวัด หลวงปู่หมุนได้นำสมุนไพรทิพย์มาปรุงเป็นยารักษาโรคให้แก่ชาวบ้านที่เจ็บป่วย บางรายที่แพทย์ถอดใจแล้ว เมื่อได้กินยาของหลวงปู่ อาการก็กลับดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ เรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของท่านแพร่สะพัดไปทั่วสารทิศ ผู้คนหลั่งไหลมาจากทุกสารทิศเพื่อขอรับการรักษาจากหลวงปู่ ท่านไม่ได้เพียงแต่รักษาด้วยยา แต่ยังปลุกเสกวัตถุมงคลด้วยพลังแห่งสมาธิและบุญบารมี อันเป็นผลจากการปฏิบัติอันยาวนาน สมดังคำกล่าวว่า หลวงปู่หมุนคือที่สุดแห่งพระสุปฏิปันโน วัตถุมงคลของท่านไม่ว่าจะเป็นเหรียญรูปหล่อหรือเครื่องรางต่างๆ ล้วนมีอานุภาพป้องกันภัย แคล้วคลาดจากอุบัติเหตุ และเสริมดวงชะตาให้แก่ผู้ที่เคารพศรัทธา มีเรื่องเล่ามากมายถึงปาฏิหาริย์ของหลวงปู่หมุน เช่น ครั้งหนึ่งที่เกิดทุพพิกภัย ผู้คนอดอยาก หลวงปู่ได้นำสมุนไพรทิพย์มาปรุงเป็นข้าวหม้อแกงหม้อแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน จนทุกคนอิ่มหนำสำราญ หรือครั้งที่เกิดโรคระบาดร้ายแรง หลวงปู่ได้ทำพิธีปลุกเสกน้ำมนต์ประพรมให้แก่ผู้คนก็พ้นจากอันตรายไปได้ หลวงปู่หมุนดำรงชีวิตอย่างสมถะ เผยแผ่ธรรมะ และช่วยเหลือผู้คนด้วยความเมตตาอันไม่มีประมาณ ท่านไม่ได้ยึดติดในลาภสักการะ หากแต่มีความสุขในการเห็นผู้คนพ้นทุกข์ แม้ว่าหลวงปู่หมุนจะละสังขารไปนานแล้ว แต่เรื่องราวปาฏิหาริย์ของท่านยังคงสถิตอยู่ในใจของผู้คน ช่างเป็นบุญอันหาที่สุดมิได้ ที่ได้เกิดมาในยุคที่ได้เห็นและสัมผัสถึงบุญบารมี และความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่หมุน พระอริยสงฆ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งแผ่นดินไทย